สร้างรายได้เสริมอาทิตย์ละล้านทำยังไงค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีที่ทำให้ทุกคนสร้างรายได้เสริมอาทิตย์ละล้าน อันนี้คือมีคนทำได้จริง ๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้มโนไม่ได้ฝันเอาเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาฟังกันเลยข้อแรกเลย วันนี้เราต้องดูก่อนว่าไองานหลักงานประจำที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่สิ่งที่เรารักไหมใช่สิ่งที่เรามีความสุขไหมใช่สิ่งที่เราจะฝากชีวิตไว้ด้วยไหมสำหรับใครบางคนที่ไม่ใช่ให้คุณย้ายซะอันนี้พูดจริง ๆ อย่างที่สองค่ะถ้าสร้างตัวตนมาแล้วนะหลายคนอยากจะขายของได้เงินเยอะๆเลย วันๆก็ตั้งใจแต่จะขายอารมณ์นี้มันไม่ work สิ่งที่ work ก็คือ แค่คุณรู้ว่าปัญหาของลูกค้าคุณคืออะไร แล้วคุณก็ตอบโจทย์และรับใช้ปัญหาของคนคนนั้น อย่างเต็มความสามารถด้วยหัวใจ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าวันนี้อยากสร้างเงินไอ้รายได้เสริมที่คุณจะดูเนี่ยค่ะ คุณต้องดูด้วยว่าเครื่องมือมัน work หรือเปล่า สินค้า work หรือเปล่า สิ่งที่คุณจะขายมัน work หรือเปล่า สิ่งที่คุณขายไป เฮ้ย เป็นราคาที่ลูกค้าแบบซื้อได้จริงไหม ซื้อซ้ำได้ไหม ขายต่อได้จริงไหม โอเค เหมาะสมกับราคาคุ้มค่ากับราคาไหม สิ่งนี้ถ้าเกิดว่าหาเจอคุณเหมือนกับถูกหวยลอตเตอรี่ยิ่งกว่ารางวัลที่1อีกค่ะ เป็นรางวัลที่แบบ สูงที่สุดเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ มีคนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เสริมอาทิตย์ละ 1,470,000 บาท ไม่ธรรมดานะ สุดยอดมากนะคะ ตบมือเลยค่ะ ตบมือเรียกเขาเลยค่ะ นี่เลยนะคะดร.ซีน Queen of Sales ค่ะ นี่ คนนี้ค่ะไม่ธรรมดามากสุดยอดอลังการเวอร์วังไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไง ไหนช่วยแชร์หน่อยได้ไหมว่าเมื่อกี้ที่โค้ชบอกไปสร้างตัวตน เข้าใจปัญหารับใช้ผู้คนจากหัวใจ แล้วก็มีเครื่องมือ
ใช่
วันนี้ต้องบอกว่าตัวหมอซีนเองเนี่ยเป็นเจ้าของคลินิกอยู่แล้ว เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็เติบโตได้เดือนละหลายล้านอยู่แล้ว มีเทคนิคยังไงบ้าง
เทคนิคง่ายๆนะคะที่โค้ชบอกสำคัญมากเลยคือว่าการที่เราเป็นแพทย์ใช่ไหมคะเป็นหมอเวลารักษาคนเนี่ยรักษาด้วยใจแต่เราเอาสิ่งนี้มาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราถ้าเขาไม่ใช่คนไข้
อืม อืม อา
ใช่เราแค่รับใช้ในสิ่งที่เขาต้องการด้วยหัวใจ
แพงมาก รับใช้ในสิ่งที่เขาต้องการด้วยหัวใจ วันนี้ใครที่หื่นกระหายอยากจะได้ลูกค้าเครียดเหลือเกินอยากจะดึงคนนั้นมา ใจเย็นนะคะ คุณสามารถมาสอบถามเทคนิคการขายต่างๆกับดร.ซีน Queen of Sales ได้ จริงๆ เขามีเทคนิคการขายต้องบอกว่าหมอนี่เป็นคนขายที่เข้าใจคนไข้ เข้าใจและแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด เพราะฉะนั้นจริงๆ หลักจิตวิทยาการขายสไตล์คุณหมอเนี่ยเป็นสิ่งที่น้อยคนที่จะเข้าใจและเข้าถึงได้ เพราะว่าหลายคนคิดแค่ว่าจะปิดการขายปิดการขายนะคะ แล้วไหนช่วยบอกความรู้สึกนิดนึง มาเนี่ย7 วัน 1.4 ล้านเกิดอะไรอย่าง
หน้าบานหน้าบานมากเขาบอกว่า ถ้าใหญ่กว่านี้ก็พระจันทร์ไปเลยค่ะ
คือคุยด้วยก็รู้เลยว่าแบบแก้มมันแบบมันเต่งมันตึงมันจะแตกแล้วคุย่ด้วยคือแบบ
ใช หนึ่งอย่างคือมันทำให้เป็นตัวอย่างความสำเร็จให้คนอื่นเห็นว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นหมอยังขายได้แบบเนี้ยแล้วคุณน่ะก็ต้องทำได้เหมือนกัน ใช่มาอยู่ใน
ด้วยความเป็นหมอมันมีข้อจำกัด
ใช
หลายๆ อ่ย่างด้วยนะยังขายยากกว่าคนทั่วๆไปด้วยแต่ว่าขนาดเป็นหมอแล้วมีธุรกิจอยู่แล้วเฮ้ยยังมาทำได้ยังมาสร้างได้วันนี้อยากบอกอะไรกับทุกคนคะ
ค่ะอยากบอกว่าสิ่งที่โค้ชสอนมามันคือแบบนั้นจริงๆออกมาให้คนรู้จักรักเชื่อมีคนสมัครเป็น dealer ติดตัวหมอซีนนะคะมนัญญาสตาร์เนี่ยโปรเจกต์นี้ที่แบบรักมากเพราะว่าให้ชีวิตใหม่หมอซีนเช่นกันแล้วก็มีคนน่ะที่อยากเป็นแบบหมอซีนน่ะตัดสินใจสมัคร
สายแพทย์มาเต็มเลย ทั้งหมดทั้งมวลนะที่บอกมาเนี่ยก็คือการเริ่มต้นของโปรเจกต์มนัญญาสตาร์หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ต้องบอกจริงๆว่าที่สร้างมาแบบนี้ยังไม่ได้เปิดตัวหรือว่าอะไรจริงจังเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะด้วยความที่เรารู้แล้วเราก็เข้าใจแล้วว่ามีหลายคนที่อยากจะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้อยากจะมาเปลี่ยนชีวิตแบบนี้อยากจะมาเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่แบบนี้ด้วยความรู้ที่โค้ชมีคือการสร้างตัวตน การขายของทักษะการทำออนไลน์นี่คือสิ่งที่โค้ชมีและทำมาตลอดและมัน work มากๆเลยนะคะส่วนวันนี้ ใครอยากที่จะเรียนรู้วันนี้เรามีโปรเจกต์ร่วมกัน
ใช่ค่ะโค้ช
เรามีโปรเจกต์ร่วมกันนะคะเป็นโปรเจกต์ของมนัญญาสตาร์นี่แหละใครที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะคะคุณจะได้สินค้าทั้งหมด16 ชิ้นค่ะมูลค่า 15,000 กว่าบาทและคุณจะได้คอร์สออนไลน์ไปฟรีด้วยคอร์สออนไลน์นี้นะคะชื่อว่าสอนขายออนไลน์สายสร้างตัวตนพาคนจับเงินล้านค่ะและคอร์สนี้นะคะโค้ชใหม่จะสอนเอง3วันเต็ม 24 25 26 มิถุนายนนี้เราจะเรียนกันในคอร์สออนไลน์ผ่าน Facebook กลุ่มปิดเนาะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะถ้าคุณจะเข้ามาเริ่มต้นสร้างตัวตนและขายของออนไลน์ไปด้วยคุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้างในราคา 9,440 บาทค่ะและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะคุณจะได้อะไรอีกคะหมอซีน
คอร์สของหมอซีนนะคะ15หลักจิตวิทยาสั่งจิตปิดการขายค่ะ
คุณจะได้ล่วงรู้เคล็ดลับว่าหมอซีนสามารถสร้างรายได้เสริมยังไงอาทิตย์ละ1.4 ล้านทำมาได้ยังไงทั้งที่แบรนด์เพิ่งเริ่มต้นด้วยยังไม่ได้แบบลุยอะไรหรือว่ามีความโหพร้อมอะไรมากมายแต่หลังจากนี้เราจะพร้อมแล้วนะคะเราจะมีระบบพร้อมและต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเคยขายแบรนด์ไหนมาโค้ชมั่นใจว่าแบรนด์นี้ตอบโจทย์คุณในด้านการเงินชีวิตความสุขและโบนัสค่ะอ้อระบบด้วยคือต้องบอกว่าจัดเต็มใครอยากรู้ไปฟังกันได้นะคะในคอร์สนี้สอนขายออนไลน์สายสร้างตัวตนพาคนจับเงินล้านและทั้งหมดทั้งมวลนี้มูลค่าเนี่ย 20,000 กว่าบาทแต่คุณจะได้ในราคาเพียงแค่ 9,440 บาท ได้คอร์สออนไลน์ 2 คอร์ส อย่าพลาด ถ้าวันนี้ตัดสินใจเอาจริง อยากมีพี่เลี้ยง ให้หมอซีนเป็นพี่เลี้ยง และให้โค้ชใหม่เป็นผู้นำคุณค่ะ คุณไม่สามารถอยู่บนโลกออนไลน์ หรือว่าเริ่มต้นอะไรเนี่ย อยู่แบบโหลอยคออยู่คนเดียว แล้วก็ลอยไปเกาะนั้นทีเกาะนี้ทีมันเหนื่อย มันไม่ work ผ่านมาแล้ว ใช่ไหม
จริงใช่ค่ะแน่นอนเคยเป็นคนที่ลอยเกาะลอยคอมาแล้ว
อืม
จนวันที่เลือกโค้ชให้มาเป็นแบบพี่เลี้ยงเป็นโปรแกรม mentor ใช่ไหมคะ
อืม
ก็สำเร็จมาได้ถึงวันนี้ แล้ววันนี้ก็คือถึงเวลาแล้วที่อยากจะส่งต่อให้คนอะมาเป็นความสำเร็จเหมือนที่เราได้
อืม
หมอซินไม่ได้เก่งกว่า หมอซินแค่เดินมาก่อนแล้วก็สำเร็จก่อน ซึ่งคุณก็แค่เดินตามมาแล้วก็สำเร็จไปด้วยกัน
อืม ใช่แล้ว หมอซีนี่มาจาก baby เลยค่ะไลฟ์ไม่เป็นพูดไม่ได้ พูดหน้ากล้องนี่พูดไม่ได้เลย วันนี้ธุรกิจหลักของหมอซีนนะที่เป็นคลินิกฮอปทำฟันเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการสร้างตัวตนเนี่ยมาเป็น
จริง
10 ล้านแล้ว และวันนี้ได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมโปรเจกต์มนัญญาสตาร์มาเป็น partner คู่กับโค้ชใหม่ในแบรนด์มนัญญาเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็จัดไปอาทิตย์ละ1.4 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นโค้ชไม่ได้มาเล่นๆ และตัวหมอซีนเองด้วยความเป็นหมอเนาะก็ไม่ได้มาเล่นๆ วันนี้มาจากศูนย์ เราทั้งคู่มาจากศูนย์
ใช่
ตัวโค้ชมาจากติดลบด้วยซ้ำมาเริ่มต้นตรงนี้ ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจมั่นใจแล้วก็เชื่อใจมาเจอกันในโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้รับรู้ถึงพลัง แล้วก็ไฟแล้วก็เรียนรู้วิธีการว่าเราจะทำยังไง สร้างตัวตนและขายของไปด้วยจับเงินได้ทันทีบนโลกออนไลน์
จริง
ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ 9,440 บาท และ 20 คนแรกที่จะได้คอร์สของหมอซีนไปด้วย
ใช่ค่ะ
20 คนแรกเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นรีบทักไปเลยนะคะที่ Line แอด
ดรซีนค่ะ dr.seen
ที่ขึ้นข้างล่าง ใช่แล้วนะคะ ก็ทักไปว่า CF 9440 โอเคไหม แล้วเราก็เจอกันนะคะในวันที่ 24 25 26 นี้ค่ะ วันนี้โค้ชไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ